ปาน
นี่เสร็จแล้ว
เนี่ย ได้คักเนี่ย งามคัก
เอาไปนั่นก็ได้นะ
ไม่ใช่ต้มเอา
สวัสดีจ้า บ้านฉันสวรรค์บนดิน พี่น้องป้องปาย สวัสดี FC เดี๋ยวจะอีหาไปเบิ่งเขาเรียกหอยกันเนาะพี่น้อง เรื่องหอยเบี้ยจ้า ไปเบิ่งกัน เขาเรียกอยู่ข้างล่างนะ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องเก๊กด้วยเด้อ บ้านฉันสวรรค์บนดินนี่น้อง ไปกันจ้า ไปเบิ่งกันเลย บรรยากาศยามเช้า อันนี้สองพ่อลูกนี่เลี้ยงปูปลาเมี่ยงเนาะ
เมี่ยง ส้มรักษาเฮา
นี่
นี่ก็อี
มาให้น้อยมาเรียกห้องกันหอยกันเด้อ
เฮีย บ่ได้เฮีย เฮีย ลุยหมดละเฮีย
หอยใหญ่จัง
อันเนี้ยอาหารพื้นบ้าน กินไปซะแล้ว
เอาไว้ก้นนั้นก็เอาใส่นั่นลงหม่อมไว้
ยุ้ยเอาให้มา เอามาซื้อนี่เมื่อคืนนี้ส่งมาให้เบิ่ง อ้วนจัง
เคี้ยวอีกหน่อยมา
เอาเด็กเขา
เนาะ แลกหอยน่ะเนาะ
อ้วนอยู่ที่เดียวเนาะ
เออ
ก็ว่ามันอาเบิดแล้ว
มันโดยใหญ่นะ
ก็โคลีแล้วก็อันนี้ อันเนี้ยหอยอันนี้นะมันอาโกนนะครับ
วันเสาร์นี้ไปก่อน ลงสวนเฮาในที่หอ
เออ ผักหายเนี่ย
เออ เนี่ย
รถก็ลงไป อันสวนอันเฮาเฮ็ดสวนรับเจียงหั่น
เจ้าไปบงหอยมุยหั่นน่ะ
เออ โดนพุ้น โดน
หอยมุยอะ
มุยหั่นน่ะ
อันโดยใหญ่เหลียเสียหัวอีนุ่นเตอ
เอาไปหัดอะติ
เออ โดยเยอะ
ว่ามันให้มันไกลมันบ่ได้วัดมึงก็
อีไปแต่ 7 โมงเช้านะ
เออ ตามสบาย มัน
เก็บมันเบิดมือเลย เข้าไปนำ เด็ดออกมากะฮ้อนหุ่งๆ
เอาไว้หั่นละก่อน เดี๋ยวอีแกะเอา เดี๋ยวตัวมีแกะก็ได้ ใบเอาอันที่มัน
ดูบ่อ้วน บ่อ้วนทั้งนั้น
ตักสวยลูก
กินข้าวสวยแล้วติ
บ่กิน
กลับมากินข้าวสวยบ้านอยู่
คันหาซากเดี๋ยว โอ้ย เย็นก็ น้ำหายเขา
น้ำหายมันบ่ขุ่นหนอบ่เหาะ
ขุ่นหรอก
ทำหน้าให้มันชื่นมื่นหน่อยก็ได้ ไม่ต้องทำหน้าขนาดนั้นก็ได้
อมแต่มือบ่หอ
แม่น
ตามันเนาะ
ตามันละก้าก้าก้า เขาอย่าไปตรวจโควิดเด้อ เฮ็ดหน้าบ่ซื่นนะ เอาน้ำลายมาหุ้ยใส่ไป ได้ไปกักไว้นำบ่ลงพุ้นนะ
ยังบ่ได้หุ้ยเฮ็ดติ
ยัง ถ้ามีให้ไปอยู่นำเด้อ ไปกักไว้นำบ่ลง
บ่ลงมันอยู่ใด
บ่ลงอยู่วัดนี่
อยู่กับพ่อปู่โออุ้ยมันนะบ่
ไปบ้านเบิดคืนก็ยี่ว่า
เดินไปบ้านนะ
เออ บ่เดี๋ยวบ่ลง บ่เดี๋ยวลุงเป็นโดไป ให้ว่าอัน หมอเฮ็ดใส่ก็มาเฮ็ดแม่ ให้ว่า เนี่ยไปกอดไว้นำบ่ลงนั่นน่ะ มันเป็นยังไง บอกหมอมาสิ
แต่เฮาก็ยังเป็นอาหุอาห้วยเนาะ อากาศเนาะ ซ้ำฮ้อนซ้ำหนาว ซ้ำฮ้อนซ้ำหนาวเนี่ย มื้อนี้ซ้ำเย็นจะนะครับบ่ นี่
กินหวานยาแก้ไอเข้าไปสามเม็ด ยาแก้เจ็บสองเม็ด พาราอีกเม็ดหนึ่ง อัดเข้าไป
มื้อนี้แม่มุ้ย แม่มุ้ยกับหัวหามนี่
เก็บหอยนะ
เห็นนะ เห็นแต่ยัดเก็บ
โอ้ เขาเก็บทุกคนแล้ว
เรียกไว้นะ
วางเก็บบ่ ก็ไว้ในก่อนให้เบ๊กแกะเอา อ่อนแกะเอา
เอาวางไว้ก่อน เรียกเอาอันมันเป็นกาบเนี่ยก่อน ไปสักโตอยู่นะ เขามาหับไปสักโตครับ
สอบเสร็จแล้วก็บ่ปิดโรงเรียนนะ
บ่ เห็นที่ปิด จักไว้
โตเขาปิดบ่รู้
ปิดแล้ว โรงเรียนปิด โรงเรียน
ปิดอยู่แล้ว ปิดยังปิดเทอมอยู่แล้ว เขาบ่เคยมีก็สอบหมดแล้ว แต่ก็ได้ไปอยู่
เอาโควิดไปโยนใส่โรงเรียนบ่ำ เก็บผู้เดียวก็ได้ครับ โอ้โห มาขึ้นห้องไวจัง
ห้องไว มีเด้ ไปวิ่งเด้ ไปวิ่งเด้
เออ นั่นน่ะ
มาเรียก
นอน
ตีนเตะได้บ่
โอ้ มันบ่ได้หรอกเฮ้ น้ำตื้นๆ นึงนะ ตีนเตะต้องไปทางเลิกมัน
มันตื้นๆ ก็เอากงโค้งล้อควัดเอาแฮ หินก้อนใหญ่ ไม่หินเป็นแฮ
เป็นแฮเด้ ก้อนใหญ่เด้
นี่นะ นอนอยู่
มันเฮาเก็บให้นี่ให้ ตำขวดมาก็ตำมือก็เอา บ่ได้เก็บแต่ฟังอะ มันอยู่นำจะลบมันหินน่ะ
แสดงว่ามีหัวไปนะเนาะ ห้อยนะครับ
เออ มีฮอดขึ้นไปฮอดพุ้นแฮ ฮอดต้งซ่าพุ้นนะ
ซ่าหอยแก่น่ะ
เออ แนวฮอดสวนเฮาพุ้นเนาะ สวนอันพุ้นเนาะ มีเบิดแน่ หรือมันใหญ่ มันใหญ่เหือเนาะ สวนนี้มันก็ดูใหญ่
เฮาเก็บมาเห็นนั่นนะครับ
มันนะฮีน้ำพุ้นมานะฮีนี่มาอยู่ มันตื้นบุ้ง มันนั่นฮะ มันหังเก่งที่บ่ได้เบิ่ง บ่ได้เก็บเบิ่งเป็นมาหินเลย โอ้ น้ำซุป อ๋อ นี่
มือเว้ย ไหนข้าวจะฮูจุนฮูนเลย อันนี้เฮ็ดหยังกิน ฮัดตินะ อันนั้นก็ไว้อ้อ อันบงบ้านมันบินนี่ก้นมันสำอันนั้นโลทะบ่
นั่นยังก้นเด่น
คือเปียกมันบางๆ นะ
ยังก้น
แต่ก็อ้วนอยู่เด้อ อ้วนดีจังเด้อ อยู่หายหมองบาน ก็ยังบ่ลุกฮากดีๆ
บ่
โอ้ย
แล้วมันก็เปื้อนเปอะไปหมด ตัวเองจะอ้วกก็ลุกอ้วกออก ไม่ทำอะไรอย่างนั้นแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ย มันจะมาเป็นเขาแล้วก็กินโลด เดี๋ยวก็ห่อนะ กินยังหึ ของให้กินยังฮิตหน่อยหนึ่งก็กิน แล้วก็ฮากโลด ไปฉีดยาเลย ฮากแล้ววะ นี่เสร็จแล้ว
เนี่ย ได้คักเนี่ย งามคัก
เอาไปนั่นก็ได้เลย
ไม่ใช่ต้มเอา
ข้าวจุนฮูน
งามจัง
เอาละจ้า ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อ
โอ้ ยาก
อาหารบ้านๆ พี่น้อง
อาหารบ้านๆ
กดแชร์ กดติดตาม และสั่นกระดิ่งให้ได้เด้อ เนี่ยแหละ
อาหารยุคโควิด
อาหารยุคโควิด
หอยเบี้ย หอยเบี้ยเด้อเนี่ย หอย บ้านเอิ้นหอยเบี้ย แต่ทางอื่นเอิ้นหยังก็บ่รู้ หอยแก๊กหมงแก๊กมาหยังก็บ่รู้
เออ
แต่ว่าเลยเอิ้นหอยขัดทรายนะ หอยขัดทราย
มันอยู่นำขี้ทราย มันอยู่นำก้อนหินนะเว้ย
แล้วบ้านเฮาจะไปเอิ้นหอยเบี้ย เขาเก็บทีละโดยทีละโดย สถิติเขาก็เลยเก็บเบี้ยซินะ เขาก็เลยเอิ้นหอยเบี้ย
อันปลาหันกับปลาขัดทราย
ปลาหันนะเอิ้นปลาหยังบ่รู้
ปลาหันมันก็อยู่นำ บ่หินนำขี้ทรายเนาะ ก็เอิ้นว่าปลาขัดทราย มันก็หอยขัดทราย